สวัสดีครับทุกท่านที่รับชม มนโอมชาแนลนะฮะ คลิปแรกคลิปที่หนึ่ง ของเช้าวันจันทร์นะฮะ เปิดคลิปที่นี่นะทุ่ง นะดอกปอเทืองนะ สวยงามนะครับ วันนี้กำลังบานนะเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมนะฮะ โอ้ นะนับจากวันนี้ไปถึงวันงานก็ยี่สิบเก้าวันนะครับ ก็เท่ากับว่าปอเทืองนะจะบานสวยอร่ามเต็มพื้นที่นะฮะ รอต้อนรับคุณผู้ชมรอต้อนรับ เอฟ ซี เดินทางมานะถ่ายรูปมาสัมผัสนะโอ้เห็นไหม สวยมากนะฮะยิ่งช่วงบ่ายช่วงเย็นจะงามกว่านี้อีกนะคุณผู้ชมนะฮะ เขาจะเล่นแสงนะฮะ โอ้งาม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  สวยอะไรขนาดนี้ ถูกใจถูกใจเราจริงๆเพราะเราชอบ สีเหลืองนะแอดเสือเด้งชอบสีเหลืองมากๆนะไม่รู้เป็นอะไรนะเห็นแล้วมันจะใจสั่นนะ <laughs> นะมัน ไม่ค่อยสูงนะ เอฟ ซี นะถ้าเปรียบเทียบกับข้างนอกเนาะนะครับ นะจุดที่พี่เสือหว่านเนี่ยนะคือแปลงขวามือเนี่ยนะครับ นะต้นจะเตี้ยๆหน่อยนะฮะแต่ นะฝั่งภาษาวานเนี่ยนะจะสูงกว่านะนะฝั่งที่อยู่ติดกับทางเดินนั่นแหละเนาะนะครับ แต่ความสม่ำเสมอจะจะค่อนข้างเยอะกว่านะ <laughs> นะ ความ ความห่างนะฮะของแต่ละต้นเนี่ยนะฮะฝั่งนี้มันจะดูแบบบางจุดแน่นนะฮะบางจุดก็อาจจะมีรอยแหว่งบ้างนะครับแต่ของพี่เสือเนี่ยจะค่อนข้างสม่ำเสมอนะ จำปริมาณเนาะปริมาณในแต่ละจุดเนี่ยนะที่อยู่ในแปลงนี้นะฮะจะค่อนข้างพอดีพอดีนะเพียงแต่ นะมันอาจจะนะ โตน้อยกว่านะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะนะครับ เหมือนกับเหมือนกับหว่านทีหลังอะทั้งทั้งที่หว่านพร้อมกันนะอืมนะครับ ว้าวสวยมากนะฮะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนาะจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ รับรองได้ว่าจะสวยกว่านี้อีกนะอันนี้คือเก็บภาพนะยามเช้านะครับ นะให้ชมก่อนนะฮะ ส่วนแปลงนี้นะครับ ปุ๊นะฮะ อันนี้ฝีมือนะฮะ ของน้องปุ๊นะก็โอเคนะคุณผู้ชมนะถือว่าสวยเหมือนกันเนาะนะครับ แต่ว่ามันจะสวยเฉพาะ นะริมทางเดินนะฮะ ริมทางเดินตรงกลางแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ย มันหลุดมาจากแนวเส้นนะที่เราขึงเอาไว้ได้ยังไงนะครับมันอาจจะเป็นเพราะนะลมหรือเปล่าเนาะนะครับ อาจจะเป็นลมพัดนะฮะลมแรงหรือฝนตกไหลอะไรหรือเปล่าเนาะนะครับ นี่นะก็เลยทำให้ทางเดินของเราหายไปนะฮะ แต่บางจุดก็อาจจะดูแหว่งๆนะครับอันนี้แปลงนี้จะเป็นของ นะแอนแฟมิลี่นะครับ อันนี้แอนหวานนะฮะ อันนี้จะนะค่อนข้างแหว่งเยอะเลยนะฮะ นะแหว่งเข้ามากนิดนึงนะครับ แต่ว่าริมทางเดินก็สวยเหมือนกันนะฮะสำหรับแปลงของ แอนแฟมิลี่นะครับ นะจะเห็นว่า พอ นะดอกเขาบานเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเหี่ยวเนาะนะฮะพอดอกเหี่ยวปุ๊บนะฮะเขาจะเริ่มขึ้นเมล็ดนะฮะขึ้นฝักเนาะนะครับ อันนี้ก็เห็นดาด้าบอกว่า นะเดี๋ยว นะหลังจากที่มันบานหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บ นะฮะหาถุงมาเก็บหากระสอบมาเก็บเลยนะฮะ เก็บ ฝักนะฮะของ นะดอกปอเทืองนะฮะไว้ทำพันธุ์ในปีหน้านะเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ พอเมล็ดพันธุ์ก็ค่อนข้างแพงนะ เอฟ ซี นะเราซื้อมาตอนนั้นก็โอ้หลายร้อยเนาะนะครับ
เจ๊ ปกติต้องออกมาเจ็ดโมง
เช้าวันนี้ได้เวลาเดินทางแล้ว
ใช่
เดินทางแล้วน้องน้ำมนต์จะไปโรงเรียนแล้ว
ผมเก็บโทรศัพท์ได้
วันจันทร์แล้ววันจันทร์แล้ว
ไป ไปก่อน
เรียนก็ เตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้ว วันนี้อากาศร้อนไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
หนาวอะเนี่ย
น้องฟางไม่ได้ใส่น้องน้ำมนต์ใส่ สวัสดียังคะ ค่ะ พี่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  <laughs> เอ้าอยู่ในกระเป๋านู่น
หืม
เดี๋ยวมันหมดกลางห้องมันติดต่อไม่ได้ มนบอกว่า เจบอกให้พวกไปส่งก่อนเลย เดี๋ยวตักสมากัน สงสัยเพลง
หืม
สงสัยจะอมไม่ได้
ถึงทำมานึ่งข้าวเหรอ
ไม่ได้นึ่งข้าวเลยเพิ่งออกมา
ข้าวโรยเกลือสักหน่อยสักปั้น
ฮะ
ข้าวโรยเกลือสักปั้น
เห็นประดาเข้าครัวแต่เช้าคิดว่าประดา
เออ
แกง
นึ่งข้าว
แกง
เขายังไม่นึ่งข้าวเหรอ
อืม
อืม
เนื้อมาดิ กินหน่อยดิ
นิดน้อยบอก
อีกน้อยเหรอ
ไปกินอิ่ม
มีบอก
มันไปเข้าเข้าโรยเกลือไม่ได้
มันได้ร้อน
ไป ทำไปเย็นปลาร้ามาว่างก็พากันไปตอกหลักรอไอ้นั่น
จ้ะ เออ
ไอ้ เชือกน่ะเราไม่ต้องผูกต้นไม้นะมัน ไม่นิ่ง
เอาเอาเหล็กไปตอก
เอาอะไรไปตอกเลย
แล้วก็ดึง
ข้างล่างข้างบนสองเส้นนะเส้นบนอันนึงแล้วก็เส้นล่างอันนึง
เออ เสือบนอันหนึ่งล่างอันหนึ่ง
เส้นบนให้ให้ให้มันอยู่ตรงเบอร์สองน่ะ
ใช่เพราะว่า
มันจะได้ดิ่งเนาะ
กิ่งไม้มันไม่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 
อืม มันไม่นิ่ง
มันไม่
มันไม่
ไม่
อยู่
นิ่ง
แต่เมื่อวานเราทำตัวอย่างเฉย
มัน
อืม
เราทำแบบคร่าวๆเมื่อวานเนี่ยแต่ว่าพอวันนี้เราต้องตอกหลัก
ค่ะ
ข้างละสองหลักเลยแล้วก็
อืม
อืม
ดึงเชือกฟางให้ตึง ส่วนปลายก็เอาเอาตรงเบอร์สองนะส่วนปลายตรงเบอร์สองส่วนหักส่วนท้ายมันก็แล้วแต่ฐานมันนั่นแหละ คิดว่ามันตรงอ่ะ
อืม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 
นี่ฝ่าต้นไม้สูงบ้างต่ำบ้างดังๆดังๆอยู่
ใช่
แล้วเราก็ต้องเล็งด้วยนะเล็งว่ามันตรงหรือเปล่า
ตรงคุ้งนุ่ง
ตรงข้างนอกเอ้ย อ้าวมีไข่ต้มแต่เมื่อวานนี่บน ใส่กระเป๋าไว้ลืมให้น้ำมนต์ แต่ว่าไข่ต้มวันนี้มันไม่ใช่ไข่แบบนั่นเลยไงมันเป็นแบบ
นะว่า
เออมันมีน้ำเลยก็เลยกระเป๋ากินในรถไม่ได้ มันจะเปื้อน ฝากอันนี้ให้ไอแอนด้วยฝากโทรศัพท์ให้แอนถ่ายคลิปไว้หน่อย
อืม
โทรศัพท์เขาอยู่ไหน นะ ฝากให้แอนถ่ายให้หน่อย ขากล้องให้มันได้ก็ได้โอ้ขากล้องมีขากล้องใหญ่ มีขากล้องใหญ่อยู่เอากล้องเล็กก็ได้ มา ใจ
เจรถล่ะ
ฉัน อยู่กับเธอ
เจรถ
เอา
โชเฟอร์ไปไม่ได้นะไม่มีกุญแจรถ
ขับไม่เป็นแต่มีกุญแจ
ไม่เป็นไรผู้เก็บ
วันนี้อาจจะได้เข้าสกลสองรอบ
อืม
อืม
รอบเย็นต้องพาน้ำมนต์ไปหาหมอ
อ๋ออ๋ออ๋อ เดินทางปลอดภัยครับป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากคิดถึงลุงเลยเด้อ
ทำเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็คงจะ ตามเว้นวรรคก็แหละ ถ้ามันทั่วก็เดี๋ยวเข้าไปคิดว่าจะใส่อะไรเข้าไป
จ้า
เว้นวรรคเว้นวรรคไว้ แดดร้อนก็มา ร้อยฉัดเข็มเราไปไหนหมดยังอยู่ไหม
เดี๋ยวต้องหา ต้องรื้อกล่องหาอยู่ในกล่องนั่นแหละแต่ไม่รู้กล่องไหน
ต้องซื้อเข็มใหม่ทุกปี
อ่า
สวัสดีครับที่นี้นะคะ
อืม
เราก็ ทำไมขึ้นไลฟ์
โอ้ดอกบัวเทืองมองไปก็เหลืองอร่ามสวยเลยเนาะ
อ๋อ
ตอนบ่ายจะสวยกว่า
เนาะตอน
ไลฟ์
มันมัน
บ่ายสวยกว่าบ่
สองโมง
ชอบแดด
ไม่ได้นอนกันนะคะก็เลย
เออ
รีบไลฟ์กัน
อืม
แล้วก็จะไปก็ไลฟ์
อืมไปแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยเด้อ นะ เพิ่นอาจจะไปแวะรับใครที่วังเยี่ยมด้วยหรือเปล่า
น่าจะ
น่าจะ
ไปวังเยี่ยมด้วย
เออ
คงจะเป็น
พอดีรถตู้ออกไปแล้วนะเราก็
ผู้พง คงจะเป็นยาพาคงจะเป็นลูกเสือ
เออใช่เผื่อป้าไปแวะรับคนที่บางเยี่ยม
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่ย่าพาก็ลุงเสือนี่แหละ
เออสอง
ใช่
อืม
คนนี่แหละ
เพราะว่า
รถตู้ออกไปแล้วนะ เราก็
โอ้ยไม่อยากจะพูด
เตรียมนะ เอฟ ซี
ขนลุกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมขนลุกเนี่ย
จะทำได้อยู่นะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมนี่เห็นไหมพี่เสือขนลุกนี่เห็นไหมนี่
ค่ะ ได้นะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่รถ